What the fuck say
เพลงไหนอะอยู่ที่ตายูจะร้อง
อะไรนะ
เพลงไหนอะที่ตายูจะ
ก็ไอ
พี่
ร้อง
เพลงของลุง
ไม่ได้ยินเหรอเพื่อน
เพลงลุงเริง
ไม่ได้ยินเรา
ลุงเลย ไม่ได้ยิน
ใช่รู้รู้แต่เพลงไหนเพลงไหน
ก็อีเงี้ยนโวยอ่ะอันนั้นอันนั้นอ่ะ
ที่แกร้องหลายเพลงอยู่
อ่ะทำไมเงียบกันล่ะ
อืมก็พี่ยูไปดูเนื้อเพลงอยู่ไง
ไม่ฟัง
เจรจาเจรจาธุรกิจู
ไม่ได้ด
ไม่ใช่เว้ยเขารอให้ตายูร้องอยู่กดดันกดดันเกมกดดัน
ดูแต่ยอง เขารอแต่อยู่ร้องเยี่ยนโวยอยู่เนี่ย
อืมไม่ร้องหรอก
เยี่ยนโวย
Yes <laughs> พี่ย่ามอย่าไปตอบมันเลย
ไม่ไม่พี่จะตอบสนุก
โอ้ไปดูดิเนี่ยอะไรอะเป็ดเฟ่เจ็ดตะโยง มันมีตอนหนึ่งมันแข่งกันอย่างสุดยอดมาก เป็นตำนานนะพวกผมก็รู้มึงชอบ
เฉย
แข่งกันระหว่างเป็ดน้องหมู
เอเคเอ
ไม่มีอะไรกูแข่งกันอะไรดีกว่ากัน
อาคา อาคานี่ใครอ่ะ
อาคาเมา
เนี่ย ดี โอ พี อาคาเนี่ย
ๆลิ
อาคามาเล่นมาไมค้าเปล่า
อืม
แล้วใคร ดี โอ พี อาคาครับคำถามแรก
อาคานะไม่อาคาม
ก็ฉันเองแหละฉันเองแหละ
ถ้ามี
ฉันลองดูเฉย
ถ้ามีถ้ามีตัวตัวเอ็มอีกตัวใช่เลย
อาคาม
คือแบบ ดี โอ พี ไอ้ปื้มเหรอครับเดี๋ยวมันก่อเรื่องอีก
ๆก่ออะไรแล้ว
ดี โอ พี อะไรกูแบน ไอ พี ไปแล้วมันออกเกมเข้าใหม่ปุ๊บก็
ให้มัน
จีแล้ว
นั่งสร้างบ้านอย่างเงียบๆเหอะไอ้เนี่ย ป่วนอย่างเดียว
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
นั่งดู จี ที เอ ต่อละ
เจ ที เอ คืออะไรครับ
มึงฟังยังไงของมึงวะกูพูดรอบนี้ว่ากูพูดถูกเลยนะลิ้นไม่พันแล้วนะ
อ้าวมึงได้ยินว่า
เจ ที เอ
อะไรวะ
น่ากลัวอีก
ใครๆเขาก็ได้ยินอย่างนั้นเหรอ เพื่อน
I tell the truth man I tell the truth เดี๋ยวพี่ยูไม่ร้องเพลงกันเหรอจ๊ะ
แค่ เจ ที เอ ก็พอแล้วลงคลิปได้แล้ว
<laughs>
พี่ยามจะขุดยาวไปถึงไหนนะ
ทุกที่ที่พี่อยากจะขุดไป
เฮ้ยมึงลงคลิปเลยอ้ำ เจ ที เอ
เจ ที เอ อะไร เพิ่งสองนาทีเองเพิ่งสองนาทีเอง
ไอ้เนี่ย โอ้
โอ้ จีทีเอ
อะไรกันวะใจร้ายอะ
เจ ที เอ ที โอ เอ
พี โอ เอ นั่นมันสี
อ้ำกูอยากฟังเพลงเนี้ยอ้ำ
เพลงอะไร
P O N P O N
P O N P O N
อยาก
P O N P O N
อยากฟังไหมอ้ำก็รู้มึงใช้
เฮ้ยกูลง Windows ใหม่ไปลิงก์เพลงมันหายมาแล้วกูต้องไปหาเนื้อใหม่
Google Translate กูรู้มึงเป็นคนเดียวที่ใช้ Google Translate ได้ดีที่สุด
อ้าว แล้วพี่ยามไปลง Windows ใหม่ทำไมเลย
ก็ไอ้นี่ไง
ไม่ดู
อุ้ย
ไอ้นี่เว้ยโหลดหนังโป๊มาเป็นไวรัส
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
ลงใหม่หมด
อ๋อเป็นงี้นี่เอง
แหมนะคะ
มึงมันมันมันไม่มันไม่ปฏิเสธด้วย
แน่ไม่ปฏิเสธ
แสดงว่าจริง
อุ้ย
มันดูสตอรี่ของอาคารินะฮะ
อุ้ย
อาคาริทูสตอรี่
คือ มึงจะให้กูหาปอนปอนปอนใช่ไหม
ใช่
ใครให้มึงหาปอนกูจะให้มึงร้อง P O N
โอเคกูไป search ก่อน
P O N
P O N P O N
U
เอ่อ Google นะครับแหม เฮ้ยอะไรดังกึกกักกึกกักวะ เฮ้ยเน็ต slow
อย่างเงี้ยอ่ะ ใช่ป่ะ ครับ
อะไรวะ
ไอ้นี่เหรอคือกักคือกักอ่ะ
ไหน ปอน ปอน
เนื้อเพลงปอนปอนปอน
ไลลิก กูอยากได้ lyric แบบเป็นฮิรากานะว่ะ ต้องหาก่อนนะครับ
ขอให้ท่านโชคดี
โอ้กูตอนนี้กู
ฮานาโตโนซาเต
กูเจอแต่ไอเนี่ยโรมันจิอ่ะ มีบอกว่าฮิราฮิรากานะ
แล้วฮิรากานะหามาจากไหนอะเคฟ
ฮิอ่ามีฮิรากานะมีฮิรากานะอ่าฮ่าเสร็จกูละมึง
อิกาซีนได้ไหม
เว็บเดิมบอกว่าไอสัตว์ก็เว็บเดิมคุ้ย
อืมก็ดีแล้วนี่
แต่แต่อยู่มามีเงิบอ่ะ
แต่อยู่มา P O N P O
อ๋อคารี่พามุพามุเอ้ยพามุพามุวงนี้นี่เองกูก็ว่าไม่มันคุ้นๆไอ้เฮียมึงแปลเป็นไทยทำไมกูอยากได้เป็นฮิรากานะตรงๆไปเลยนี่เจอแล้ว กูจะก๊อปมาท่อนปอนปอนปอนอย่างเดียวดีไหมเนี่ย อ้าวเฮียคอดาว คอดาวนะครับรอสักขี้ อ่า รอ รอก่อนครับ เออมาสักทีกูเจอแล้วเว้ย
เขาดาว
โอเคเตรียมตัวฟังนะครับ
หัวแม่งกาก
ポンポンウェイウェイウェイポンポンウェイウェイ
แป๊บทำไมมันไม่ พี โอ เอ็น วะ
อันนี้มันเป็นฮิรากานะเปล่า
ไม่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 อันอันนั้นถ้าเกิดมันไม่ใช่ฮิรากานะมันมันจะสะกดเรียงตัวแม่งทุกอันเลยและแถมเสียง
มันเปลี่ยนการอ่านแล้วหรือเปล่า
เออน่าจะเปลี่ยนการอ่านแล้วนะ
มันไม่ พี โอ เอ็น หรือ พี โอ เอ็น แล้วแหละ
ไม่อะ
โอ้เซ็งเลยนะเนี่ย
ポンポンウェイウェイウェイポンポンウェイウェイウェイポンポンウェイピーオーエヌウェイポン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 ダブリューイーアイピーオーエヌダブリューイーアイ
ไอ้ปื้มก็ปิดใหม่ ปื้มมึงโหลดเกมนั้นยัง
ฟรีป่ะเคฟ
ポンポンウェイウェイポンポンポンウェイウェイポンポンポンウェイウェイピーオーエヌウェイピーオーエヌウェイウェイ
ปี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ウェイウェイピーオーエヌダブリューイーアイピーオーエヌウェイウェイポンポンウェイウェイウェイポンポン。
ปิดไมค์แล้วต้องฟังอย่างสนุกสนาน
ยังติดอยู่ ยังติดอยู่ <laughs> โอ้อีกรอบไหมอีกรอบไหม
หนักกว่าเดิมอีก
ถ้าเกิดไตยูเข้ามาที่ต้องเปิดให้ไตยูฟังแล้ว
รอแต่ยู
โอเคโอเค
โอ้
เข้ามา
โอเค
จัดเลยพี่อ้ำจัดเลย
อ้ามอ่านลง YouTube
กูอัดอยู่เนี่ยเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่จบไม่จบ
ไม่เลิกไม่เลิก
เฮ้ยพี่ยูมายังพี่ยูมายัง
แต่ยูบอกกูไม่เข้าเลยครับ
นี่รอประธานในพิธีอยู่นะครับ
ใช่กูรอมาทาน
<laughs>
<laughs> อ่าพี่ยูมาแล้วกำลังมาพี่ยูกำลังมา
กำลังมาอะไรกูขอ
เฮ้ยไปบอกให้เขาจอยคอทำไมเขาก็รู้ดิว่ามีพิรุธ
<laughs> บอกแต่ยูจอยคอหน่อยโดนดักเล็บโซน
กูแหม่
อ้าวลบไปเลยลบข้อความไปเบย
ฮะ ลบไงวะ
คลิกขวาที่ข้อความอ่ะแล้วเอาข้อความออก
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ฟาร์มทำอะไร
เนี่ยแต่ยูมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์มทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับ
มาดูดิ
อะไรวะ
อยู่ในเกม
เนี่ยมาดูดิ
ポンポンウェイウェイウェイポンポンウェイウェイウェイポンポンウェイピーオーエヌウェイポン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 ダブリューイーアイピーオーエヌダブリューイーアイポンポンウェイウェイポンポンポンウェイウェイポンポンポンウェイウェイピーオーエヌウェイピーオーエヌウェイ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 ピーオーエヌダブリューイーアイピーオーエヌウェイウェイポンポンウェイウェイウェイポンポンウェイウェイウェイポンポンウェイピーオーエヌウェイポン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 ダブリューイーアイピーオーエヌダブリューイーアイポンポンウェイウェイポンポンポンウェイウェイ
พอแล้วไอ้สัส
ポンポンポンウェイウェイピーオー
ไอ้เหี้ยร้องเหมือนคนเมาเลย
เฮียร้องได้
エヌウェイピーオーエヌウェイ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 
ร้องได้ กุ๊กกุ๊กกุ๊กเลย
พอพอพอ
ピーオーエヌ。
ร้องเหมือนคนเมา
เหยียดแค่
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
พี่ยูถามไม่ทีมทำอะไรวะ
แต่อยู่ไงครับจริง
อายุ อายุยังอยู่ไหมอายุอายุยังอยู่นะ
ฮะ
โอเค
ฮะ
เป็นไงล่ะทำนองเพลงปอนเวอร์ชันสอง บายอาคาริซัง
อันนี้จะไม่ใช่ปอนด์นะเป็นกิโล
อันนี้มัน V V W E I
อันนี้หนักเลย เอ๊ะมันร้องเหมือนคนเมาจริงๆนะทำนองแม่ง หนักกว่าเดิมอีกแบบเหมือนแม่งไม่เต็มมาร้องเพลง
อันเก่ากูว่าแย่แล้วนะอันเดือนนี้ขำค้างอะ
เหี้ยว่ะ
โอ้ยเหี้ยติดรั้ว ตายตายตาย
ตายใครจะตายวะเนี่ย
W E I
มันร้องยังไง
ไม่จบใช่ไหม
เฮ้ยปื้มไปโหลดมาดีเกมเนี้ยส่งให้ในสกายและลิงก์อ่ะ
โดยที่
Final Exam อ่ะ
อืม
วอนโดนไวรัส
ไอ้ Final Exam พี่กูบอกว่ามันแจกแค่
แล้ว
chapter แรก chapter เดียวนี่
อะไรนะ
มันแจกแค่ chapter แรก chapter เดียว
ไม่แพทพาร์ทออฟเอ็กไซไอ้สัตว์
อ๋อ Part of Exile ไซไซ
มันโหลดฟรีแล้วเล่นได้ฟรีไหม
มันฟรี
ไวรัสฟรีได้ปื้ม
ออก โหลดฟรีแล้วเล่นได้ฟรีไหมคำถาม
<laughs> ไม่ไม่ใช่ผู้ผิดโหลดฟรีแล้วแบบ ต้องใช้โค้ดไอ้ที่พี่อ้ำบอก
โหลดฟรีแล้วแถมไวรัสฟรีอะมึงจะเอาปะล่ะ แต่อยู่เขาเงียบไปเลยนะ
อายุเงือบ
ฮะ
ทุกอย่าง
เงื่อนอะไรเปล่ากำลังไอ้นี่กำลัง
ไอ้วรวุฒิมันสแปมจุดอะไรเนี่ย
เจอพลัมปอนในตำนาน
ถ้ามันสแปมอีกสักห้าที พิมพ์ แต่ไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้อง
เพื่อนดอทเปล่า
จอนเหรอจ๊ะ
ไอ้ปื้มมาแล้วอะ
สน
ปื้มต่อให้ปื้มคำอ่ะ
เนี่ยเหลือตายูอีกคนน่ะตายูเขาเล่นทุกอย่างแล้วนะตายูเขาเล่นมาริโอแล้วเนี่ยอีกหน่อยเขาต้องเล่นดอทแล้วเชื่อกู
รายุดอทเปล่า
ไม่เล่นไม่เล่นโมบ้านี่จะเป็นอะไรที่ไม่แตะ
ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันฝึกกันได้แบบไอ้ปื้มเนี่ย
ไม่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 
No no please no no
No God please no
ปื้มปื้มไม่เรียกฝึก
God please no
แล้วปื้มเรียกอย่างอื่นเถอะ เรียกว่าทรมานเถอะ
ทำไมวะปื้มเล่นดอทไม่ได้อะ
เล่นไม่เก่ง
ความโกรธเออ
โมโม
รู้ตัว
เช็คอะความโกรธเออเช็ค
เออความโกรธของเอิร์ธเค้ก
มึงเล่นฮอนได้ไง
ก็เหมือนฮอนแล้ว ไม่ต่างกันเลย
กูไม่เข้าใจฝีมืออย่างนี้มึงเล่น แอล แอล กับฮอนได้ไงวะ
เล่นฮอนไอ้ปื้มเล่นฮอนปื้มเล่นฮอน
ไม่มีใครด่ามันหรอก
เล่นฮอนได้แต่เล่นเล่นดอทไม่ได้
มันไม่มีใครด่ามันหรอก ทั้งฮอนทั้งแอล
กูกูไม่เข้าใจว่าทำไมเล่นเล่นฮอนกับดอทมันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ แอล
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไอ้ภูมิเล่นมันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรแต่ชีวิตมาก
มีนะ
หมายความว่าไงมีนะ
ทายมาภูมิทายมา
เวลาเปลี่ยนฮอนเป็นดอทกับดอทเป็นฮอนเนี่ย
โอ้มึงทายมามีปัญหามึงทายมา
เออกูทายว่าไอ้ไอ้ปื้มเนี่ยเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
แต่ปื้มเป็น
งบ
เป็น
เกย์เพราะฉะนั้นปื้มไม่ใช่ทั้งผู้ชายและผู้หญิง
เกย์เว้ย
เย่
เออว่ะเอาไอ้เฮียนี่ถ่ายไหมครับก็ไม่แหลกนี่ว่ะ
เอาอะไรถ่ายอ่ะ
อะไรถ่าย
Screen Recorder
ก็มันถ่ายจอไม่ได้ถ่ายเกมนี่
อืมมัน
อย่าบอกนะตอนถ่าย
อ๋อ
มึงยังไม่เลิกถ่ายเหรอครับ
ครับ
โอ้ต้องถ่ายเรื่อยๆแล้วครับ
ว่าไงเนี่ยคุยกันมั่วไปหมด
อย่าบอกนะว่านี่จะถ่ายลง
แต่ยูร้องเพลงเลยแต่ยูได้ดัง
เออ
ที่เราจัดเพลงไปเพลงหนึ่งแล้ว
ทำไมตายูไม่ร้องลุงเริงอ่ะ
ไม่ครับไม่
แค่ถ่ายหน่อยนี่ไม่กล้าเลย
สิบสามนาทีเองพี่ยูไม่เป็นไรอีกยาว
ถ้าตายูร้องลุงเริงนะทุกคนก็จะดีใจมากเลยฮะ
เออ
เพื่อความสุขนะตายู
เพื่อความสุขนะขออีกรอบ
เวปอมปอมเวเวเวปอมปอมเว P O N V ปอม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  W E I P O N
พอ
ดับเบิลดู
กูจะไม่เอาไว้กูจะ
มันพูดอะไรของมันไอ้แบบเดิมเดิมเดิมปั๊บ เพียวเองว่าหนักแล้วมันมีสะกดหาอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง มีกับคน
N นะ P O N
P O N The P O N เนี่ย
ดับเบิลดูดูคืออะไร
ไม่รู้เลยกัน
มีแปลจากภาษาเฮติคิโอด้วย ลองไหม
โอ้โหไม่ลองไม่ได้ครับ
Pon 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 oui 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 pon pon pon.
โอ้โหต้องต้องลองต้องลองต้องลอง
ดับเบิลดูดู
Pon oui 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 pon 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 oui pon oui pon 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 oui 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 pon pon
พูดอะไรของมันวะ
oui oui pon oui oui pon oui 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 pon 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 oui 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 pon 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 oui pon oui pon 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 oui oui oui
เหี้ยอะไรวะครับ
pon pon oui oui pon oui pon oui oui.
แล้วนี่อะไรครับ
เหมือนกัน
นี่ต้องเรียกว่าเวอร์ชันสามสินะ
ภาษาอังกฤษมาภาษาอังกฤษ
P O N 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 Y Y Y P O N.
เหี้ยเหี้ยจริง ภาษาอังกฤษไม่ต้องฟังหรอกมึงอ่ะมึงเอาเนื้อนี่ไป
ลอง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 อ้ำต้องลอง
โอเคมึงเอาอ่ะเดี๋ยวกูแปะเนื้อไปไอ้ที่ผิดผิดอันผิดอันผิดอัน เนี่ยแปะ G G T W เนี่ยเอาเนื้อตรงนี้ไปอ่ะแล้วมึงลองเข้า Google แปลภาษาภาษาอะไรก็ได้ลองดู
มันเวมันต้อง W A Y ไม่ใช่เหรอทำไมเป็น P I วะ
W E I W E I W E I P O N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 
ไอ้ยี่นี่ผิดเอา
P O N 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 W E I W E I P O N P O N
ให้มันชนะนะครับ
P O N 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 Y Y Y P O N P O N Pon P O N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  Way Pon Way P O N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  Y Y P O N P O N P O N Pon.
อย่าว่าไปเลย
ใช่เปิดไหมเนี่ย
ตอบกันบ้านไม่รู้เรื่อง
ต้องขอโทษ
กูเบิร์นสับสนกับชีวิตไปแล้วเจออย่างนี้
โอเคกูตัดจบแล้วไม่มีอะไรถ่ายแล้วเนี่ย